สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับกระแสวันนี้แน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องราวของการจับลิขสิทธิ์โดยการล่อซื้อให้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทำในมุมที่เรียกว่าเหมือนกับผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็เข้าไปจับ วันนี้นะครับมีผู้เสียหายเพิ่มมาอีกสามท่านด้วยกันเมื่อวานนี้ออกไปคนหนึ่งก็คือน้องอ้อมที่ทำกระทงนะครับแล้วก็ไปถูกเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์นั้นจับเรียกเงินเนี่ยตอนแรกเนี่ยห้าหมื่นถึงสี่แสนตอนหลังมีการตกลงกันเหลือแค่ ห้าพัน บาท วันนี้ครับพบกับคุณหนึ่งคุณอังและคุณฟ้านะฮะเป็นผู้เสียหายเธอว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทนายสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทางฝั่งนี้ชื่อว่าน้องหนึ่ง
ค่ะ
น้องหนึ่งแม่แน่ใจหรือเปล่าว่าไปโดนจับลิขสิทธิ์คนเดียวกันเลยที่เดียวกันเลยกับทางของเอ่อน้องอ้อมเมื่อวาน
แน่ใจค่ะ ของหนูโดนจับตรงบิ๊กซีสามแยกปักที่โคราชค่ะ
เป็นทีมเดียวกันเหรอที่ไปจับเนี่ย
ทีมเดียวกันค่ะ
จำได้
หนูจำได้ค่ะ
เรื่องราวของน้องโดนอะไรยังไง
หนูนี่เขาสั่งซื้อเสื้อค่ะ กาฟิล
คุณทำแล้วคุณทำเสื้ออยู่แล้ว
หนูหนูเพิ่งขายอะค่ะ เป็นอาชีพเสริมได้ สามสี่ วัน เพราะว่าหนูเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะไรเงี้ย แต่หนูไม่ได้ขายแบบลิขสิทธิ์อยู่แล้ว หนูขายแฟชั่นทั่วไปค่ะพี่หนุ่ม
อืมคือหมายความขายแฟชั่นคือไม่ได้ขายเป็นพวกตัวการ์ตูน
ค่ะ
ที่มีลิขสิทธิ์ตอนแรกไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ ก็แบบเราไปเดินประตูน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หนูไปเดินประตูน้ำ เออ หนูก็เห็นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขาย หนูก็ซื้อมาแบบ สามสี่ ตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือใส่เองด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเดินประตูน้ำแล้วเห็นเขาขาย เสื้อที่มีการ์ตูนอย่างนี้ป่ะกาฟิลอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ก็ไปซื้อมา
ใช่
แล้วก็เอาไปขายบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็คิดว่าอ๋อทำไมแม่ค้าพ่อค้าที่ประตูน้ำก็ยังขายได้เลย
ใช่ ร้านเขาใหญ่กว่าหนูอีก คือหนูไม่ได้มีหน้าร้านอะไรเลย
ถ้าจะผิดมันก็ต้องผิดตั้งแต่ร้านนู้น
ใช่
อ่ะหลังจากนั้นคุณซื้อมาแล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้เขาก็ทักแชทเข้ามาค่ะ ทักแชทเข้ามาขอซื้อ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว แต่ตอนแรกเขาเจาะจงจะเอาพวกกาฟิลอะค่ะ เยอะมาก หนูก็เลยบอกว่าไม่มี เขาเลยว่าเอาแบบอื่นค้ามา ค้ามาก็ได้ให้ครบ ยี่สิบ ตัว แล้วเขาก็นัดหนูไปส่งตรงบิ๊กซีอะค่ะ
อืม
แล้วหนูก็บอกว่าหนูต้องแวะส่งของที่แฟลตโฮมก่อนอะไรเงี้ย ให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
คนที่ติดต่อเข้ามาตอนนั้นเนี่ยคือเจตนาเนี่ยคือเขาเห็นในเพจของเราถูกไหม ใน Facebook ของเราปะ
หนูน่าจะโพสต์ลงไปในกลุ่มสักกลุ่มใช่ค่ะใช่
ในกลุ่ม เอ่อว่าขายเสื้อ มีลิขสิทธิ์ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นรูปกาฟิลที่หนูดึงมาจากกลุ่มอะค่ะ
โอเคหลังจากนั้นเขาติดต่อซื้อแล้วยังไงเท่าไหร่
ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวมัน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ่า แล้วไงต่อฮะ
แล้วทีนี้พอหนูไปส่งใช่ไหมคะเขาก็จะส่งแชทมาเร่งว่าถึงหรือยังอะไรเงี้ย หนูก็บอกว่าจะถึงแล้วค่ะหนูก็เลยถ่ายรูปว่าคนพี่คนนี้หรือเปล่าคะที่ยืนรออะไรเงี้ยแล้วก็ส่งกลับไปในแชท เขาก็บอกว่าใช่ยืนรออยู่ตรงป้ายบิ๊กซีใส่เสื้อสีน้ำเงินเป็นผู้หญิง
อืม อืม
แล้วพอหนูไปส่ง แฟนหนูก็ขับรถไปจอดเทียบอะค่ะเพราะว่าส่งเสร็จเรากะว่าจะไปซื้อนมซื้อของให้ลูกอะไรเงี้ยค่ะ พอไปจอดเทียบเสร็จหนูถือถุงผ้า ไปยืนไปแบบไปยื่นให้เขาเงี้ยเขาก็ยื่นเงิน สามพัน มาให้หนู แล้วสักพักก็มีกลุ่มผู้ชายอะค่ะ
อืม พอยื่นสามพันเสร็จปุ๊บเขาเอาเขาเอาเสื้อไปไหม
เขาไม่เอาเขาวางไว้เขาวางไว้ตรงพื้น
เขาวางไว้ตรงตรงไหน
ตรงพื้นข้างหน้าตรงที่หนูยืน
ตรงพื้นเลยพอยื่นตังเสร็จปุ๊บเขาวางเลยปั้ง
ใช่ค่ะ
น้องก็ยืนงงๆอยู่อ้าววางเสื้อทำไม
ใช่ค่ะหนูก็งง
ทำไมถึงไม่ถือไป
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
ก็มีผู้ชายอะค่ะ ห้าหก คนเข้ามาจับหนูแล้วก็ถ่ายรูป แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่เป็นตำรวจนะมาจากภาคสามคนเดียวที่โชว์บัตรแล้วที่เหลือก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์ แล้วก็เป็นคุณประจักษ์อะค่ะเป็นตัวแทนบอกว่า ผมเป็นทนายแล้วก็เป็นแบบตัวแทนลิขสิทธิ์ที่มาจับอะไรเงี้ย
อืมเขาโชว์หนังสือในการจับให้ดูไหม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้โชว์ ตรงนั้นน่ะคือเขาไม่ได้โชว์ค่ะแม้แต่ใบแจ้งความหนูยังไม่เห็นเลย
เอกสารใบมอบอำนาจต่างๆจากทางบริษัทต้นสังกัด โชว์ไหม
เขาถือเป็นปึกแต่เขาไม่ได้ให้หนูแต่เขาไปเปิดตรงโรงพักอะค่ะเปิดเหมือนลมพัดอะค่ะเหมือนลมพัดขึ้น
เดี๋ยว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 เปิดเหมือนลมพัดยังไง
ก็แบบกระดาษมันปลิวขึ้นใช่ค่ะ
ฟิวอย่างเงี้ยเหรอปึ๊บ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 
ใช่
เห็นไหม
หนูไม่เห็นแล้วเขาก็มาชี้ให้หนูชี้เสื้อว่าอันเนี้ยคือหนูทำอะไรเงี้ยเหมือนชี้ว่าแบบอะไรเงี้ยค่ะความผิดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เลยแบบ แล้วเขาก็เอามาเทียบเอากระดาษลิขสิทธิ์มาเทียบลายตรงนั้นว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นลายลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
อืม อันนี้โดนเมื่อไหร่เนี่ย
วันที่สามค่ะ
วันที่สาม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันเดียวกับน้อง
ใช่ค่ะ
วันเดียวกับน้องอ้อมที่มามาออกที่ทำกระทงอะนะ
ใช่ค่ะแต่หนูโดนช่วงเย็นเป็นคนสุดท้าย
อ๋อน้องน้องนั้นโดนไปก่อน
ใช่ค่ะน้องอ้อมโดน
คือน้องนั้นโดนกระทงส่วนน้องโดนเสื้อ
ใช่ค่ะ วันเดียวกันพี่หนุ่ม
วันเดียวกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นยังไง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จับหนูกับแฟนไปโรงพักก็มีผู้ชายคนนึงขึ้นรถมาด้วยพอไปถึงโรงพักเขาก็ ให้ลงไปนั่งด้านหน้านะคะไม่ใช่ว่าเข้าห้องสอบสวน เป็นด้านหน้าของโรงพักอะค่ะ
อืม
ของสภ.โพกลางอะเป็นช่วงด้านหน้าอะไรเงี้ยแล้วพอไปนั่งก็ไม่ก็มีตำรวจที่ชุดนอกเครื่องแบบอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนึงเหมือนพิมพ์เอกสารยอมรับสารภาพให้หนูเซ็น
เดี๋ยวนะผู้หญิงคนหนึ่งพิมพ์เอกสาร ตำรวจหญิงเหรอ
หนูไม่รู้ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าแต่คือหนูคิดว่าไม่ใช่
เขาพิมพ์ที่ไหน
ด้านหน้าเลยค่ะ หนูมีรูป
คือด้านหน้าคือในสภ.เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แต่ แต่ไม่ใช่ด้านในตรงนี้นะคะไม่ใช่เป็นด้านหน้า
อ่าอ่า เขาพิมพ์เสร็จแล้วให้น้องเซ็น
ใช่ค่ะ แล้วบังคับให้แฟนหนูเซ็น แฟนหนูบอกว่าไม่เซ็น เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเข้าไปหาร้อยเวรคือจบนะ อะไรเงี้ย
อืมจบหมายความว่าไง
ก็แบบหมายความว่าหนูจะติดคุก เขาจะเอาหนูขังตรงนั้นเลย อะไรเงี้ย
ติดคุกไหมพี่
ไม่หรอกครับก็คือหนึ่งมันเป็น ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเราสามารถประกันตัวไปตัวชั่วคราวได้เราไม่ได้มีหมายจับถูกไหม และอย่างหนึ่งเรื่องนี้น่าสงสัยพี่หนุ่ม
ครับ
เมื่อกี้คุยกับท่านผู้ช่วยสุพรอัฐาวงศ์ท่านก็บอกว่าน่าสนใจปกติแล้วพนักงานสอบสวนมันต้องรับคำร้องต้องสอบปากคำก่อนที่อ้างว่าผู้เสียหายและต้องเอาหลักฐานที่อ้างว่าเขาละเมิดลิขสิทธิ์มาเทียบเคียงก่อน
อืม
อยู่ๆคุณไปจี้แล้วบอกว่าผิดเลยได้ยังไงนี่แหละไม่ได้ฮะต้องมีการส่งตรวจก่อน
ไม่ได้ใช่ไหม อืม
อย่างนี้ฮะเป็นช่องทางบางทีพี่น้องประชาชนไม่รู้กฎหมาย
ครับ
เดี๋ยวดูเขาบอกว่าผิดปุ๊บตกใจกลัวและโดนขู่รีบจ่ายเงิน
อืม
ไม่ได้ฮะเรื่องนี้สำคัญมาก
ทางฝั่งนี้จ่ายเงินไหม
จ่ายค่ะ ตอนแรกเขาเรียกหนูกับแฟนคนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ
คนละหนึ่งแสนเป็นสองแสน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็เลยบอกว่า พี่แฟนหนูไม่ได้ทำ แล้วหนูทำคนเดียว อะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าไม่เกี่ยวมาด้วยกัน อะไรเงี้ย
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
มาด้วยกันคือแฟนนั่งอยู่ในรถ
แฟนเป็นคนขับรถมาใช่ค่ะ
มันก็ต้องโดนแสนหนึ่ง
แล้ว
ส่วนน้องที่เอาไปไปส่งเนี่ย โดนอีกแสนหนึ่ง
แล้วก็จะยึดรถกระบะด้วย
อุ้ย ยึดรถกระบะอีกแล้ว
เขาคงจะอ้างว่า
จะเอาไปขับเหรอ
ก็เนี่ยแปลกมากเขาจะอ้างว่าเป็น พาหนะที่ใช้ในการกระทำความผิดในการขน สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงฮะถ้าเป็นเหตุแบบนี้
เออ
ประกันตัวสู้คดียิ่งถ้าไม่มีหมายจับปล่อยตัวชั่วคราวได้
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ถามหน่อยเขาจะยึดรถกระบะน้องได้ยังไงพี่ไม่เข้าใจพี่งงเขา
เออ
ตอนแรก
บอกเหรอ
ใช่ค่ะ เขาพูด คุณประจักษ์เขาออกไปถ่ายรูปทะเบียนรถหนู แล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็สั่งให้ผู้หญิง
รถน้องมีกาฟิลติดอยู่ที่รถหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมแต่เขาจะเอารถด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าหนูไม่ยอมเขาก็ให้ผู้หญิงแบบพิมพ์เอกสาร
โอ้โห
ข้อหา อะไรเงี้ย ออกมา อะไรเงี้ยค่ะ บันทึกการจับกุม
สุดท้ายจ่ายเท่าไหร่
สุดท้ายจ่าย สี่หมื่น ค่ะ
สี่หมื่น
ใช่ค่ะ แต่ต่อ
คนละสองหมื่นเหรอ
ไม่ค่ะ เขา เขาบอกรวมมาว่า สี่หมื่น ก็คือต่อรองกัน สาม รอบอะค่ะ
สามรอบ
ใช่
สี่หมื่น ต้องให้ไป
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็
แล้วเงินนะใครเป็นคนเก็บ
คุณนันน่ะค่ะ ที่เป็นคนขู่
คุณนันเป็นลูกน้องคุณประจักษ์
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะคุณประจักษ์อันนี้คือพอดีว่ามันเป็นประเด็นข่าวแล้วแล้วคุณก็เองกำลังจะแถลงแถลงข่าวด้วย
ครับ
อันนี้เขาพูดออกไปเนี่ยคุณเองจะได้ไปแก้ต่างเลยกับทางสื่อเลย
ถูก ถูก
ถูกไหมฮะจะได้ไปแก้ต่างกับสื่อเลยว่าเขาพูดมาแบบนี้คุณจะตอบว่ายังไงก็ตอบกับสื่อได้เลย
ใช่ฮะ ครับ
นะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
ไม่เป็นไรครับคือเราแสดงความเห็นด้วยสุจริตอยู่แล้ว
อ่ะยังไงต่อฮะ ก็คือสี่หมื่นเรียบร้อย
สี่หมื่น ค่ะ แล้วสุ
ใครถือนะ
คุณนันค่ะ
หลังจากนั้นเงินไปอยู่ไหน
หลังจากนั้นเขาก็นับเงินตรงนั้นน่ะค่ะ แล้วก็ยื่นให้คุณประจักษ์ครั้งละ สองหมื่น บาท
ครั้งละสองหมื่น
ใช่ค่ะ เขานับเป็นกองอะค่ะ
นับสองหมื่นส่งให้สองหมื่นแล้วก็นับอีกสองหมื่นแล้วก็ส่งให้สองหมื่น
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปถอนบันทึกแจ้งความ อะไรเงี้ย
แล้วก็ไปถอนนะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกมีคลิปเสียงการเจรจาด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ่ะขอฟังหน่อยฮะ
อยากฟังฮะ
มันมัน
หาไม่พอใช้อยู่แล้ว
เออ เห็นไหมไอ้ไอ้พวกที่ มีเงินนิดเดียวอะไปซื้อว่ากะว่าจะมาขายไงแต่เราก็ไปเดินดูก็เห็นซื้อข้างแบบมาแบบไม่มีนี่เห็นอันนี้มีขายก็สวยดีก็ซื้อมาเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
น้องเขาก็ไปซื้อมากระทะไอ้ธรรมดามามั่งอย่างนี้มามั่งก็ซื้อกระจายหลายๆร้านร้านละตัวสองตัว
ใช่
ครับ
ลองลองลองคุยเขาดู จบเขาเป็นคนดีต่อพวกเราหรือเปล่า
พี่เขาก็โหดเหลือเกินนะคุย
อ้าว
อ่ะ
ลองลอง
แล้วก็พี่คุยกันว่ามีที่มีขั้นต่ำ
อันนี้คือเป็นช่วงการเจรจากันอยู่
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือ สี่หมื่น ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคน้องโดนอะไรครับ
เอ่อ กระเป๋าไหมพรมค่ะ
กระเป๋าไหมพรมรูปอะไรฮะ
โดเรม่อนค่ะ
โดเรมอน
ที่ทำจากมืออะค่ะ
ทำจากมือ
ใช่ค่ะ
ธรรมดาทำประจำไหม
ไม่ค่ะ เป็นรายได้เสริม ก็เป็นเหมือนสินค้า Pre-order ค่ะ ถ้าใครต้องการก็คือสั่งมาในเฟซอะค่ะ เหมือนเขาสั่งให้เราทำ
สั่งมาว่า จะเอารูปอะไรอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่อยากได้อุลตร้าแมนก็จะบอกน้องน้องก็จะทำมาให้
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เขาก็
อ่า
เอ่อ ทักมาแบบสนใจสินค้า ทำให้ได้ไหม โดเรม่อนค่ะ ก็สั่งมาจำนวน สิบ ใบ แต่ว่าหนูอะทำ ทำให้ทันได้แค่ แปด ใบ เขาก็เอาค่ะ
ครับ อันนี้คือน้องทำเองเหรอ
ใช่ค่ะทำเอง
เมื่อกี้เนี่ยนะไอโดเรมอนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ทำเอง
อ๋อโอเคแล้วคือน้องทำแบบนี้แล้วน้องลงไว้ไว้ใน Facebook ของน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขามาเห็น
ค่ะ
อย่างนี้ผิดไหมฮะคือเขาทำรูปโดเรมอนเอาไว้ก่อนคืออีกมุมนึงเนี่ย
อ่า
คือมันเป็นสินค้ามีลิขสิทธิ์แล้วดันไปทำเหมือนของเลียนแบบ
ครับ
แล้วก็ไปวางอยู่ในในเอ่อ เอ่อ Facebook อย่างเงี้ย
คืออย่างนี้พี่หนุ่มอันดับแรกก่อนต้องมีการส่งตัวตามหลักวิทยาศาสตร์แห่งชาติก่อนว่ามันมีการปลอมเลียนแบบจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่บุคคลหนึ่งคนใดบอกว่าเหมือนเป๊ะแต่ดูแล้วไม่ได้ใกล้เคียง
พี่แต่เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเนี่ยเราก็ดูรู้ว่าเป็นโดเรมอนนะ
ครับ อืม ใช่ฮะแต่คราวนี้ว่ามันจะมีเรื่องเขาจดเนี่ยลักษณะท่าทางเส้นต่างๆเวลาเขาจดเครื่องหมายการค้านะพี่หนุ่มมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ
เขาบอกโดเรมอนไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยเหรอ
เห็นบอกมีแนวคำพิพากษาใช่
ยี่สิบห้าปียกเลิกไปแล้วลิขสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
เหรอจริงก็ป่ะน้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องรู้ป่ะ
เอ่อ เพิ่ง เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นเป็นข่าวใช่ค่ะ
ตอนที่เสียเงินไปแล้ว เพิ่งมารู้ตอนเสียค่าโง่ไปแล้ว
ค่ะ
ขอโทษนะฮะน้อง
ค่ะ ทุกวันนี้ยัง ยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยค่ะ
ยังไงพอโดเรมอนแล้วยังไงต่ออะ
คือวันนั้น วันนั้นพอ พอหนูทำเสร็จบอกว่า "พี่เสร็จแค่ แปด ใบนะคะ ขนาดกระดิ่งที่ตรงคอโดเรม่อนหลุด" เขาก็บอก "ไม่เป็นไรน้องเอา ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่มีกระดิ่งก็เอา
" ใช่ค่ะ คือมันคือด้วย ด้วยความที่หนูไม่ค่อยมีเวลา แล้วแบบทำเป็นรายได้เสริมอะค่ะ แล้วทีนี้พอหนูก็นัด นัดส่งกัน ตอนแรกหนูบอกว่าส่ง ส่งเป็นพัสดุได้ไหม เพราะว่าหนูไม่สะดวก เขาก็เลยบอกว่า "อ๋อ ถ้างั้นไม่เอายกเลิก" คือเขายกเลิกเลยค่ะ เขาบอกเขายกเลิกเลย เขาไม่เอา ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่นัดรับ
เออ
ใช่ หนูก็เลย อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวให้แฟนไปส่งก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ไปก็นัด นัดรับกันที่คลังพลาซาค่ะ
ครับ
ที่โคราช แล้วมี เขาบอกว่า "เดี๋ยวให้แฟนไปยืนรอรับนะ พอดีพี่ไม่สะดวก" แล้วพอหนูไปก็เป็นผู้ชายผู้ชาย
เจอผู้หญิงคนหนึ่งเอาผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะ แต่คือผู้ชายเขาก็แสดงตัวเลยค่ะว่า
ส่งตังค์ให้ก่อนไหม
น้อง ไม่ค่ะคือ
อันนี้ก็ยังได้ส่งตังค์นะของคุณไม่ส่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
แสดงตัวเลย
คือยอด ยอด ยอดของหนูน่ะ คือทั้งหมดอะ พันสาม แล้วเขามัดจำ ห้าร้อย
อ่า
ค่ะ แล้วทีนี้พอ พอ พอไปถึงปุ๊บ เขาก็เอาของกลางอะค่ะ ของที่หนูถักอะเป็นกระเป๋าอะค่ะ ก็ยึดไปเลย แล้วเขาก็บอกว่า "เนี่ยน้อง น้องโดน โดนจับลิขสิทธิ์นะ"
เออโดเรมอนเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่ามันไม่มีมันไม่มีลิขสิทธิ์แล้วนะโดเรมอนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเขายืนแบบมาล้อมหนู
เออ
สี่ห้า คน เหมือน เหมือนเป็นคดีร้ายแรงเลยอะค่ะ คือหนูตกใจมากตอนนั้น
เหมือนเราเป็นดารา
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
แป๊บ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 อืม
แล้วแล้วก็มีผู้หญิงมาแสดง แสดงตัวค่ะ
ว่า
อ่า เป็น เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เอกชนนะ ลิขสิทธิ์ อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
คือน้องทำผิด ผิดกฎหมายนะ เป็นลิขสิทธิ์ของโดเรม่อน
โอเค
เงี้ยค่ะ
โดนเท่าไหร่
เอ่อ ตอนแรก ตอนแรกเขาบอกว่า แสนหนึ่ง แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าสามารถ เอ่อ ที่จริงอะบริษัทสามารถลด ลดหย่อนให้ได้นะ เหลือห้าหมื่น
อืม
น้องจ่ายได้ไหม อะไรเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า โอ้โฮ พี่เงิน ห้าหมื่น แล้วแค่ชั่วโมง สอง ชั่วโมงหนูจะไปหามาจากไหนเพราะว่ากระเป๋าหนูแค่ใบละร้อย
เออ
ร้อยกว่าบาท
เออ ถ้าไม่ให้คุกนะ
ใช่ค่ะ คุก เขาบอกว่าถ้า ถ้าไม่ให้ก็คือติดคุก แล้วก็คือยื่นฟ้องศาลนู่นนี่นั่น
แล้วตำรวจว่าไงตำรวจ
คือไปถึงตอนนั้นคือไม่เห็นตำรวจค่ะ
เออ
คือมีแต่ตอนแรกหนูบอกว่า ตอนแรกเขาบอกว่าให้ ให้ไกล่เกลี่ย หนูก็เลยบอกว่าพี่หนูไม่มีเงินหรอก แล้วทีนี้หนูก็เลย เอ่อ ให้ส่งฟ้องศาล
อ่ะโอเคขอโทษสุดท้ายเท่าไหร่
สองหมื่นห้า ค่ะ
จ่ายไปเลยสองหมื่นห้า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขา เขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายอะ น้องสู้อะ น้องจะเป็นหนี้ครึ่งแสน
อืม อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับสุดท้ายเสีย สองหมื่นห้าพัน ทางน้องแล้วครับ
ของหนูเป็นเสื้อ วันพีซค่ะ
วันพีช
ค่ะ ก็คือ
มันเป็นการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัวการ์ตูน
อ่า
ก็คือตอนแรกอ่ะคือหนูอ่ะขายเป็นแบบอันนี้เสริมเหมือนกันแล้วพออันนี้ก็คือหนูอะไม่ได้สต็อกของเองก็คือเป็นแค่แบบว่าเอารูปจากในกลุ่มอย่างเงี้ยโพสต์ขายโพสต์ขายในเฟซแล้วพอเนี้ย เขาก็พอหนูโพสต์ขายปุ๊บแล้วเขาก็มีผู้หญิงคนนึงอ่ะคือทักมาตอนแรกอ่ะมันมีเป็นเป็นโดเรมอนแล้วเขาก็ทักมาว่า มีลายนี้ขอลายนี้ลายนี้ได้ไหมแบบอยากได้นัดรับแต่หนูบอกว่านัดรับไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้สต็อกของอะไรอย่างนี้
อืม อืม
เขาก็ยืนยันที่จะแบบว่าเอานัดรับนัดรับนัดรับอะค่ะเออหนูก็เบี่ยงไปแล้วสุดท้ายเขาก็เปลี่ยนแล้วเขาบอกว่างั้นเอาเป็นเสื้อเสื้อวันพีซได้ไหมอะไรอย่างนี้เขาก็ยังขอนัดรับเหมือนเดิมเดี๋ยวขอจ่ายครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยจากราคาแบบพันห้าเงี้ยก็ขอจ่ายแบบแค่
อืม
เดี๋ยวหนูขอออกหกร้อยพี่ออกเจ็ดร้อยได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่ได้สุดท้ายหนูก็เลยแบบเขาคะยั้นคะยอจนหนูแบบว่าหนูยอมอะค่ะก็เลย
อืม ครับ
ก็เลยแบบว่า อ่างั้นเดี๋ยวถ้างั้นพี่โอนเงินมาให้หมดแล้วเดี๋ยวส่งมาที่บ้านหนูก็ได้แล้วก็ค่อยไปนัดรับกันแล้ววันนี้เขาก็โอเคเขาบอกได้ได้ได้แล้วเขาก็รีบโอนมาเลย
อืม
แล้วพอนี้ปุ๊บ
อืม
ก็นัดรับเหมือนของคนนี้ค่ะก็คือนัดรับที่บิ๊กซีเหมือนกัน
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ ก็เขาบอกว่าตอนนี้หนูเข้าห้องน้ำอยู่นะเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายเขาจะรออยู่ตรงที่ป้ายใหญ่ๆ
คือแฟนเขา
ใช่เขาบอกว่าเขาจะเป็นแฟน
อ่าพอหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
พอไปถึงพอหนูไปส่งปุ๊บเขาก็ อันนี้คือมาส่งของใช่ไหมหนูว่าใช่ค่ะแล้วเขาก็เขาไม่ได้สนใจโดเรมอนเลยนะคะเขาถามแต่เสื้อวันพีซล่ะเสื้อวันพีซหนูก็อยู่ว่าอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วพอเขาดูเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็โชว์โชว์บัตรเลยว่าอันนี้เป็นของเป็นพวกตำรวจนะเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์แล้วเขาก็จากนั้นก็มีคนมาล้อมหนูหมดเลยแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เชิญหนูไปโรงพักเลย
อืม เท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่
โดนไปสองหมื่นค่ะตอนแรกเขาหนูอะโดนกับแฟนแล้วเขาบอกว่าเขาจะขอเรียกคนละห้าหมื่นก็คือทั้งหมดอะแสนหนึ่งแต่หนูว่าบอกว่ามันไม่มี
อืม อือฮึ
มันหนูจะไปหามาจากไหนในเวลานี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีอะ
ครับ
ก็ต้องเข้าคุกนะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็คือมันไม่มีจริงๆสุดท้ายหนูก็ต้อง นอนคุกคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าแม่หนูก็ มาจ่าย ให้เขา
ครับ
ใช่ค่ะ
คือคือไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้มันเหมือนเป็นการ ข่มขู่หรือกรรโชกอะไรไหมฮะ
ครับจริงๆแล้วมันเป็นความผิดยอมความได้โดยที่พี่น้องประชาชนไม่รู้กฎหมายเสียโอกาสมากเลยพี่หนุ่มเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วอยากไปเป็นตัวอย่างเลยฮะ
อืม เดี๋ยวนะฮะสวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวนะฮะ เอ่อตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะฮะเอ่อตอนนี้เราติดต่อทางท่านวิรชัยทรงเมตตานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับท่านนิดนึง
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมกรรชัยนะครับในรายการโหนกระแสนะครับท่าน
ครับ
ท่านครับเอ่อกรณีที่เกิดขึ้นนี้ท่านเห็นบอกลงไปดูในพื้นที่เองเลยเหรอฮะ
ครับ เรื่องนี้นะครับ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านเป็นห่วงนะครับ ก็เลยสั่งให้ผมเนี่ยช่วยมาดูซิว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องจริงข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้าง เพื่อจะได้ แก้ไขปัญหาถูกถ้าหากมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ครับสรุปแล้วเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับ ก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดครับ แล้วก็วันนี้จะเชิญสหวิชาชีพมาเพื่อสอบสวนปากคำเด็กเพื่อได้ข้อเท็จจริงครับว่า มีใครทำอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็จะดูว่าในการกระทำนั้น เป็นการกระทำโดยถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นการกระทำโดยถูกต้องเราก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ แต่ถ้าใครกระทำไม่ถูกต้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น
แล้วแล้วแล้วดูจากทรงแล้วล่ะฮะดูจากทรงแล้วท่านครับท่านคิดว่าเอ่อกรณีนี้ทางฝั่งที่เขาบอกเขาเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยน่าจะพบความผิดหรืออะไรไงอย่างเช่นน้องคนนี้ที่มานั่งอยู่ครับบอกว่าไปจับเขาเนี่ยลิขสิทธิ์โดเรมอนแต่เขาก็ยืนยันว่าโดเรมอนมันไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์แต่ไปเรียกเงินเขาอย่างเงี้ยฮะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างสอบสวนครับเพิ่งมาถึงได้พักหนึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเดี๋ยวก็ร่วมกับท่านผู้บัญชาการภาคสามด้วยนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ตอนนี้กำลังสอบสวนซักไซ้ไล่เรียงถึงรายละเอียดครับแล้วก็คิดว่าวันนี้คงจะได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นครับหลังจากได้ข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวถึงจะสรุปครับว่า ใครผิดใครถูกอย่างไรครับ
ถ้ามีตำรวจร่วมด้วยฟันไหมฮะ
โอ้ตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับงานนี้
ครับ
รับรองครับถ้าใครกระทำผิดคนนั้นต้องรับผลของการกระทำของตนเองครับ
ครับผมโอเคครับท่านขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
มั่นใจเชื่อมั่น
พี่สงกรานต์
ครับ
สรุปแล้วนี่คือยังไงเนี่ยเขาโดนอย่างเงี้ยอย่างทีแบบ
คืออย่างกรณี
คือ เดี๋ยวนะพี่ยืนยันชัดเจนเรื่องหนึ่งถูกไหมครับว่า
ครับ
ต่อให้เขาเอารูปของโดเรมอนหรือว่าจะเป็นวันพีซหรือว่า
ครับ
อะไรต่างๆนานาของเขาเนี่ยกาฟงกาฟิลเนี่ยนะฮะไปลงในเฟซ
ครับ
แล้วบอกว่าเออเนี่ยทำเสื้อเนี่ยขายนะ
ครับ
สุดท้ายต้องมีการเอามาเปรียบเทียบกันก่อน
ต้องมาตรวจส่งตรวจตามหลักเทศการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนนะฮะที่บอกเรียกว่ากองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเพื่อยืนยันว่าใช่ลายเส้นเดียวกันที่มีการจดเครื่องหมายการค้าหรือไม่
แต่ในเมื่อมันเหมือนกันไม่มีสิทธิ์จับเลยใช่ไหม
คือหนึ่งยังฮะยังจับไม่ได้พี่หนุ่มมันไม่ใช่เรื่องมีหนึ่งมีอาการออกหมายจับ
อืม
มันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้ายิ่งกรณีมีการว่าจ้างแล้วเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังสมมติว่าผมเป็นผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทตัวแทนให้ดำเนินการดูลิขสิทธิ์ไม่ใช่ผมไปจ้างเอง จ้างเองแต่ว่าคุณใช้ในการกระทำความผิดและผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์จ้างนะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ต้องเป็นคดีตัวอย่างให้สักครั้งหนึ่งเถอะครับอย่างวันนี้ที่ไปพบกับท่านสุพร
อืม
อัฐาวงศ์เอาข้อมูลในทางลับไปให้ท่านเพื่อให้ท่านเข้าพบผบตรวันนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็ กรณีถ้าเด็กไม่มีการสอบสายวิชาชีพหรือมีการกระทำที่ดังที่น้องก็บอกจริง เสนอย้ายก่อน
อุ๊ย
เพื่อให้ส่วนกลางเนี่ยเข้าไป
ย้ายใคร
ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งกระบวนการ
เหรอฮะ
ถ้าพบว่า ไม่ปฏิบัติตามหลักกฎหมายตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าการกระทำแบบนี้ถ้าไม่ถูกต้อง
อืม
ทำให้เกิดความเสียหายโดยรวม
โอเค
เดี๋ยวดูวันนี้ฮะช่วงเย็นอาจจะมีข่าวดีฮะ
นะฮะ วันนี้ มีผู้เสียหายประมาณกี่คนแล้วครับเท่าที่น้องรู้มา
เยอะค่ะ ห้าสิบ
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 ห้าสิบ ได้ค่ะ
ห้าสิบคนได้
ประมาณยังไม่
ห้าสิบคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมยังไม่รวมอีกยังไม่รวม
อันนี้ยัง ยังไม่ทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้คืออยากได้อะไรอยากให้เป็นยังไง
คืออยากได้ความเป็นธรรมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากให้แบบ
ความเป็นธรรมคือยังไงถ้าเขาบอกว่าเราเราผิดลิขสิทธิ์นี่
หนูยอมรับค่ะ ถ้าถ้าเรื่องผิดลิขสิทธิ์หนูยอมรับ
ใช่
แต่คือการขู่เข็น อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือหนู อย่างตัวหนูคือ หนูไม่ ไม่ได้เจอร้อยเวรน่ะค่ะ คือแบบเขาจะเอาหนูฝากขังอย่างเดียวเลยกับแฟน
อ้าว โอ้
เหรอ
ใช่ แล้วหนูก็บอกว่า "เออ พี่ ลูกหนูวิดีโอคอลมานะ แล้วเด็ก เจ็ด ขวบ ห้า ขวบ เก้า เดือน อยู่บ้านกันเองค่ะพี่หนุ่ม ไม่มีคนมาดูลูกให้หนู ก็คือพ่อกับแม่อยู่โรงพัก
เขา เขาก็ไม่ปล่อย
ไม่ค่ะ
จะเอาเงินให้ได้
ใช่ค่ะ
ผมอยากรู้นิดนึงไอ้เงินที่เขาเอาไปเนี่ยเขาส่งให้กับตัวบริษัทแม่เหรอ
ก็คือหนึ่งมันต้องมีหลักฐานพี่หนุ่มดังนั้นเรื่องนี้ผมว่าทำเป็นกระบวนการและแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม
ต้องยอมรับความจริงว่าโดยมากบริษัทลิขสิทธิ์หรือตัวแทนเนี่ยเวลาจะทำงานแบบนี้ ต้องมีความสัมพันธ์พิเศษกับในพื้นที่หรือเปล่า
ครับ อ่าในมุมของน้องเองโดเรมอนทุกข์ใจยังไงอยากได้ธงอะไรยังไง
คืออยาก อยากให้กฎหมายลงโทษอะค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าเขาทำแบบนี้กับ กับเราได้ เขาก็ทำกับคนอื่นได้เหมือนกัน เหมือนแบบเป็นผู้ดีในคราบโจรอะค่ะ
อุ๊ย
อย่างนี้กรรโชกเลยนะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผู้ดีในคราบโจรเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือวันที่โดนอะ
ทำไมอ่ะ
หนูโดนตั้งแต่ ห้าโมงเช้าอะค่ะแล้วหลานที่ไปด้วย
โอ้โห
สอง คนข้าวก็ไม่ได้กินอะค่ะ คือไม่ได้กินข้าวกันเลยวันนั้นทั้งวันคือ
เขากักตัวไว้
ใช่ค่ะ คือนั่งคิดว่าจะ
จนกี่โมง
สี่โมงเย็นค่ะ คือคิดว่าจะหาเงินจากไหนมาให้เขาอะค่ะ ต้องไปยืมเขามาอะค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นหนี้
สุดท้ายอยากให้เป็นยังไงฮะเอาสั้นๆเลยนะครับ
หนูอยากให้เขาโดนเข้าคุกสักครั้งอะค่ะ คือให้เขาได้รู้บ้างว่าแบบทำกับเราอย่างเงี้ย คือมันไม่โอเค
ถามว่าผิดจริงไหมที่ว่าไปไปละเมิดสิทธิ์อะ
ถามว่าผิด ถามว่าผิดจริงไหม ผิดจริงค่ะ แต่แบบเขาจะมาแบบมาเรียกขู่เราเอาเงิน ณ ตอนนั้นน่ะ เราจะไปหามาจากไหน มันก็ไม่ได้อะค่ะ
จริงๆมันน่าจะคุยกันได้ยอมกันได้บ้าง
ใช่ ใช่มันควรจะแบบใช่ แต่นี่เขาก็เอะอะ ๆ จะเอาเข้าคุก เข้าคุกอย่างเดียวเลยใช่
เอาแต่เงินอย่างเดียว แล้วได้ใบเสร็จไหม
ไม่ได้ ไม่ได้อะไร
ได้
มีไหม
เลยค่ะ ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
จ่ายไปฟรีๆเปล่าๆเลย
มีแค่ใบถอนแจ้งความ
พอจ่ายไปปุ๊บเขาก็แบบสุดท้ายเขาก็ อา เดี๋ยวยอมความๆให้เลย
งั้นอีกหน่อยใครเดินมาถือมาปุ๊บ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 อ่ะเป็นลิขสิทธิ์นะจ่ายเงินมาปุ๊บกลับไปไม่ต้องจ่ายอะไรเลยไม่มีอะไรหลักฐานหลักฐานไม่มีเลย
มี
ไม่มี
มีแค่ถอนแจ้งความอะ
มีเป็นแค่
มี
ค่ะ
ถอนแจ้งความอะค่ะ
แค่ถอนเฉย ๆ
ตำรวจต้องไปคุย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าอย่าเพิ่งไปยอมถ้าจะยอมกันจริงที่ในศาลก็ยังได้
อ่ะ โอเค
นะเป็นตัวอย่างเลยฮะ
นะครับ อ้าวเป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆวันนี้ทางคุณประจักษ์เองจะมีการแถลงข่าว
ครับ ครับ
ต้องไปดูนะครับว่าทางท่านวิรชัยว่าไงด้วย
ครับ
ขอบคุณครับทุกท่านครับขอบคุณครับ